อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารของแมนยูไนเต็ดกันเหมือนเช่นเดิมครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ กับรายงานจากทางสื่อใหญ่อย่าง อี เอส พี เอ็น ครับ ที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดวางโปรเจกต์เสริมนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นครับในช่วงซัมเมอร์นี้ และมันก็ไม่ได้มากมายเหมือนที่ราฟ รังนิกเคยพูดเอาไว้ว่าจะยกระดับทีมด้วยการเสริมนักเตะเข้ามาเสริมทัพอย่างน้อยถึง สิบ คนด้วยกันครับ จากรายงานนะครับเผยว่าบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงนะมีงบเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮากอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ พร้อมกับยังเน้นย้ำให้กับกุนซือวัยห้าสิบสองปีรายนี้ทราบนะครับว่าลำดับแรกที่สโมสรให้ความสำคัญและก็โฟกัสก็คือการปั้นนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่มากกว่า แทนที่จะเป็นการยกเครื่องทีมใหม่ทั้งหมดครับ ซึ่งก็มีการคาดหมายนะครับว่าเป้าหมายที่เอริกเทนฮากอยากจะดึงตัวเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็คือดาร์วินนูนเยสศูนย์หน้าตัวเก่งของเบนฟิก้า เยเรียนทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็กซ์และก็เปาตอเลสกองหลังของทัพบียาเรอัลครับส่วนกลุ่มนักเตะของทัพปีศาจแดงที่มีสิทธิ์โดนปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับก็มีเอริกบายี่ ฟิลโจนส์ อองโตนี่มาซิยาล อเล็กซ์เตลเลส และก็อารอนวันบิสซาก้าครับ นอกจากนี้ครับรายงานเพิ่มเติมจากทาง อี เอส พี เอ็น นะครับก็ระบุเพิ่มเติมด้วยว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนะครับก็คงไม่บ้าจี้ทำตามคำแนะนำของราฟรังนิกที่รู้สึกว่าทีมน่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่า สิบ ตำแหน่งด้วยกัน หลังจากในช่วง สอง เกมหลังสุดแพ้กับทีมคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูลถึง สี่ต่อศูนย์ และก็แพ้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่เอริกเทนฮากจะต้องเจอเมื่อเข้ามารับงานกุนซือของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็คือการที่สัญญาของนักเตะหลายๆคนกำลังจะหมดลงพร้อมกันในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพอล ป็อกบา เจสซี่ลินการ์ด ควนมาตา เอเดนสัน คาวานี่ และก็เนมันยามาติช ที่เพิ่งจะบอกไปนะครับว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับแมนยูไนเต็ดแล้วครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับ เรายังอยู่กับเรื่องของเอริกเทนฮากโดยรุดกุลลิตตำนานนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็ได้ออกมาแสดงความวิตกว่าเอริกเทนฮากจะไม่ได้รับเวลามากพอครับในการเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับระบุนะครับว่าสื่อที่อังกฤษน่ะมักจะสร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลให้กับกุนซือรายใหม่ ยิ่งโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแล้ว ยิ่งหนักข้อเข้าไปใหญ่ครับโดยรุดกุลลิตนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ฮอลแลนด์ถึงเรื่องนี้ว่าสำหรับผมนะติดตามสื่อในอังกฤษอยู่ตลอดนะ และผมสรุปได้เลยนะว่าเอริกเทนฮากจะไม่ได้รับเวลามากพอในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่แมนยูไนเต็ด ริโอเฟอร์ดินานด์สร้างความกดดัน แกรี่เนวิลด้วยก็เช่นกัน สื่อทุกฉบับก็จะทำแบบนั้นกับเขา ผมเคยอยู่และทำงานในอังกฤษมาก่อน ผมทราบเรื่องนี้ดี ก็อย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละว่าสโมสรแรกที่สื่อมักจะจับจ้องและพูดถึงก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยิ่งเมื่อตอนที่แมนยูไนเต็ดทำผิดพลาดกลับกลายเป็นตอนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นไปเล่นแบบเกมรุกบุกหนักเล่นแผน สี่ สาม สาม ไล่ pressing คู่แข่งและก็ใช้สไตล์ที่ดุดันแต่ทว่าแมนยูไนเต็ดกลับไปคนละทางกับสองทีมนี้พวกเขาไปหาผู้จัดการทีมที่มีอายุมากอย่างเดวิดมอยส์หลุยส์ฟานกัลและก็โชเซ่มูรินโญ่เข้ามาคุมทีมและมันก็ไม่ประสบความสำเร็จและตอนนี้แมนยูไนเต็ดตระหนักได้ว่าพวกเขาน่ะต้องไปหาผู้จัดการทีมที่หนุ่มมากกว่านี้และก็มีความทันสมัยในแผนการเล่นแต่มันจะช้าเกินไปหรือเปล่าล่ะท้ายที่สุดแล้วตอนนี้พวกเขาลงเอยกับเอริกเทนฮากแม้ว่าในใจลึกๆนะผมอยากให้เขาประสบความสำเร็จกับที่แมนยูไนเต็ดนะแต่ผมก็มีความวิตกกังวลว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ในการเข็นครกขึ้นภูเขาสำหรับเขาเลยล่ะ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างครับจากข่าวก่อนหน้านี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของรุดกุลลิตครับข่าวนี้มาที่บทสัมภาษณ์ของมาโกแฟนบาเซนอีกหนึ่งโค้ชกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับที่ได้ออกมาสนับสนุนให้เอริกเทนฮากเก็บคริสเตียโนโรนัลโดไว้ใช้งานต่อไปครับในซีซั่นหน้า โดยทางฟานบาสเทนนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าหากว่าโรนัลโดลงเล่นเหมือนที่เขาทำได้เมื่อเกมสัปดาห์ก่อนกับนอริชซิตี้และเขายิงได้ สองถึงสาม ประตูในแต่ละเกมอย่างต่อเนื่องมันก็ไม่จำเป็นอะไรหรอกนะที่จะปล่อยเขาออกจากทีมสำหรับผมนะมองว่าโรนัลโดเป็นนักเตะที่เล่นด้วยตัวเองตราบใดที่เขายังทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องคุณก็ต้องมีพื้นที่ว่างให้กับเขาแต่สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือเอริกเทนฮากน่าจะต้องยอมรับว่าเขาไม่สามารถถามหาสภาพร่างกายของโรนัลโดได้ในแบบที่เขาร้องขอจากนักเตะอายุ สิบแปด ปีได้หรอกแต่ผมก็แน่ใจนะว่าโรนัลโดน่ะจะยอมทำงานหนักเพราะผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะมีอิทธิพลต่อเขาอย่างแน่นอนทำให้เขาเล่นได้ในแบบที่เขาต้องการ ผมจะให้คำแนะนำกับเอริกนะเอาไว้อย่างหนึ่งแล้วกันเมื่อคุณเริ่มต้นงานกับที่นั่นก็อย่าไปฟังสื่อสื่อน่ะอันตรายที่สุดแล้วเขาจะต้องโฟกัสอย่างเต็มที่ต่องานของตัวเองการทำงานในสนามซ้อมแล้วก็ทีมเมื่อเขาทำแบบนั้นผมก็แน่ใจว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่แมนยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานจากสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News ครับที่สื่อเจ้านี้ครับได้ออกมารายงานว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดครับรู้สึกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นครับกับการดึงนักเตะจากลีกฮอลแลนด์เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับกันว่าจะซ้ำรอยสองนักเตะก่อนหน้านี้อย่างเมมฟิสเดปายและก็ดอนนี่ฟานเดอเบกที่มีผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหลังจากย้ายเข้ามาร่วมทีม ด้วยการที่กองทัพปีศาจแดงนะครับเพิ่งจะแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่พร้อมกับมีการประโคมข่าวนะครับว่าเทนฮากน่ะจะดึงสองนักเตะคนสำคัญของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีมนั่นก็คือแอนโทนีปีกตัวเก่งทีมชาติบราซิลและก็เยเรียนทิมเบอร์กองหลังวัย ยี่สิบ ปีที่เทนฮากน่ะปั้นมากับมือทั้งสองคนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ทางทัพปีศาจแดงนะก็จะมีการสเกลหรือว่าทำการเช็คข้อมูลนักเตะให้ละเอียดมากขึ้นครับยิ่งเป็นนักเตะที่มาจากลีกฮอลแลนด์ด้วยแล้วก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นในการดึงตัวมาร่วมทีมเนื่องจากว่าสองนักเตะที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับทั้งเมมฟิสเดปายและก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกต่างโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับก่อนย้ายมายังแมนยูไนเต็ดแต่ทว่าหลังจากย้ายมาร่วมทีมแล้วทั้งสองรายกลับโชว์ผลงานได้ไม่เข้าตาและก็ไม่คุ้มค่าตัวเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับในรายของฟานเดอร์เบกก็อาจจะได้รับโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับภายใต้การดูแลของเอริกเทนฮากเนื่องจากว่าทั้งสองนะคุ้นเคยกันดีครับสมัยร่วมงานที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงสองซีซั่นก่อนนั่นเองครับ เรามาปิดท้ายกันที่สกู๊ปจากทาง ไนน์ตี้ มินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองห้องเครื่องตัวเก่งของบาร์เซโลนาครับที่มีข่าวลือว่าเอริกเทนฮากน่ะอยากจะดึงตัวเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังจากที่แมนยูไนเต็ดครับทำการแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่นะครับก็แน่นอนครับว่าข่าวลือเรื่องการเสริมทัพก็จะตามมาแบบทันทีและหนึ่งในนั้นครับชื่อของแฟรงกี้เดยองกองกลางตัวเก่งของบาร์เซโลนาก็มีรวมอยู่ด้วยด้วยแข้งวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ครับก็ลงสนามให้กับทัพบาร์ซ่าไปแล้วสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบหกนัดนะครับยิงไปสิบสามประตูและก็ทำให้อีกสิบเจ็ดแอสซิสต์แต่ด้วยการที่สถานการณ์ณปัจจุบันของบาร์เซโลนาครับกำลังลุ่มๆดอนๆและมีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรมากมายนะครับนับแต่ที่แฟรงกี้เดยองน่ะย้ายเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงปี สองพันสิบเก้า ทำให้ผลงานของเจ้าตัวน่ะก็ตกลงไปเยอะครับในซีซั่นนี้ และด้วยปัญหาในการค้าแข้งที่ลีกสเปนในตอนนี้ครับทำให้แฟรงกี้เดยองน่ะกลับมามีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งและแน่นอนครับก็ถูกจับโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคำรบสองหลังจากที่เมื่อช่วงสองซีซั่นก่อนก็เคยมีข่าวลือร่วมกันมารอบหนึ่งแล้วแต่ถ้าว่ากับคราวนี้ครับด้วยการที่ทัพปีศาจแดงนะมีเอริกเทนฮากเป็นกุนซือก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นครับในการโน้มน้าวใจให้แฟรงกี้เดยองยอมย้ายมาร่วมทีมซึ่งทางไนตี้มินนะครับก็ระบุเพิ่มเติมด้วยครับว่าหากว่าแมนยูไนเต็ดนะมีงบเสริมทัพที่หลักสองร้อยล้านปอนด์จริงก็มั่นใจครับว่าหากทัพปีศาจแดงนะยื่นข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อให้กับบาร์เซโลนาพิจารณาดีลนี้ก็คงจบได้ไม่ยากครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม